สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ คุณได้ แปด คทากลับหัวนะคะ ส่วนเขาได้เด็กถือคทากลับหัว ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ ทั้งตัวเราและตัวเขานะ วันนี้อาจจะมีเรื่องของการสื่อสารที่ผิดพลาดนะคะ หรือว่าการ delay นะคะ ถ้าคุณรอคอยอะไรบางอย่างเนี่ย อาจจะยังไม่ได้รับข่าวดีตรงนั้นนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วย แล้วก็เรื่องการสื่อสารด้วยนะคะ เอกสารอะไรต่างๆก็ต้องรอบคอบ ตัวแฟนคุณเนี่ยจะค่อนข้างใจร้อนนะวันนี้นะคะ ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ อย่าพยายามที่จะแบบมีปัญหากันนะคะ อาจจะบานปลายได้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่จะเข้าใจผิดทางคำพูดกันเนี่ยแหละนะคะ มีพลังงาน Don't Stop นะคะ อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ไม่ได้แย่ขนาดนั้นยังไปต่อได้นะ แล้วก็ reconciliation นะคะ ต่อให้คุณทะเลาะกันในวันนี้นะคะ มีปัญหากันเนี่ย ก็จะสามารถที่จะกลับมาคืนดีกันได้ในอนาคตนะคะ